สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอแจนดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณนะคะ ความสัมพันธ์แบบไหน คนที่เข้ามา ใครจะเข้ามาหาคุณ คลิปนี้นะคะ ไม่กำหนดระยะเวลา ไม่มีวันหมดอายุ ภายใน 7 วันนี้ ใครจะเข้ามาหาคุณ อ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ ขอเช็คพลังงานคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก่อนนะคะ พลังงานของพวกคุณเป็นแบบไหน พลังงานของคุณเป็นแบบไหน ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณ Page of Pentacles นะคะ เป็นพลังงานที่ดีที่ยอดเยี่ยมนะคะ มีความสดใสร่าเริงเบิกบาน แล้วก็กำลัง พบเจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มีค่านะคะ คุณอาจจะเจอใครบางคนแล้วก็ได้ ตัวคุณนะคะ อาจจะได้ติดต่อสื่อสารกับเขาคนนี้ก็ได้ ตอนนี้คุณกำลังลงทุนหรือทำอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ก็ได้ งานใหม่ก็ได้นะคะ คุณคิดกำลังวางแผนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เหมือนคนที่มองเห็นโอกาสนะคะ พลังงานของพวกคุณนะ มองเห็นโอกาสแล้วก็จะทำมันให้สำเร็จนะคะ โดยการลงมือทำแล้วก็ action 8 ไม้เท้าพลังงานดีทีเดียวนะคะ Queen of Cups นะคะ ทำสิ่งที่เรารักนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะสามารถทำสิ่งนี้ได้นะ จะเพิ่มรายได้นะคะ ให้คุณนะ มีพลังงานของ บางคนนะคะ อาจจะทำงานเยอะเกินไป แล้วก็ทำให้คุณไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะ หาเวลาดูแลสุขภาพด้วยนะ เขาบอกว่า energy ตอนนี้ของคุณนะคะ คุณยังมีสามารถควบคุมนะคะ การใช้ชีวิตควบคุมการทำงานหาเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถควบคุม control นะ พลังงานของคุณได้นะคะ ที่คุณกำลังจะเจอนะ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ก็ได้ การงานการลงทุนอะไรก็ได้นะคะนะ เอาละค่ะ อันนี้เป็นพลังงาน energy ของคุณนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะ คนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณภายใน 7 วันนี้เป็นใคร มีพลังงานแบบไหน มาดูซิ 7 ไม้เท้า The Magician คุณเคยบล็อกคนคนนี้ไปหรือเปล่านะคะหรือ พยายามไม่โพสต์อะไรลงโซเชียลไม่ติดต่อสื่อสารนะคะไม่ได้มีการพูดคุยแล้วเขาพยายามอยากจะกลับเข้ามา คนคนนี้นะคะเป็นพลังงานคนที่พูดเก่งนะคะ intuition มีจิตใต้สำนึกมีพลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีน หายเขารอสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่อยากจะพูดคุยแสดงว่าคนคนนี้ ถ้าคุณบล็อกเขาไปนะคะมีการบล็อกกันไปนะไม่ว่าคุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณนะคะถ้าคนที่บล็อกคุณนะคะเขาจะปลดบล็อกแล้วก็ติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ ในความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะหมอเชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว8ถ้วย บางกรณีนะคะคือคนที่อยู่ไกลคุณนะคะหรือคนที่คุณหันหลังให้เขาแล้วนะคะคุณไม่อยากจะไปต่อหรือไม่พยายามในความสัมพันธ์ เขาจะพยายามติดต่อสื่อสารเข้ามาพูดคุยนะคะขอโอกาสพูดคุยเหมือนเขาอยากจะปรับความเข้าใจนะอยู่ไกลคนที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือถ้าคนที่คุณบล็อกเขาเขาก็ไม่สามารถติดต่อสื่อสารถึงคุณได้เคลียร์ปัญหาที่มันสะสมมานานนะคะบางทีคุณกับเขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจเขาไม่ได้อยากให้คุณเดินจากไปหรือเขาไม่ได้อยากให้คุณบล็อกเขาถ้าเขาบล็อกคุณคนคนนี้เขาอยากจะปลดบล็อกคุณและเขาก็จะติดต่อสื่อสารมาทางโซเชียลออนไลน์นะคะมีพลังงานราศีมีนลัคนามีนนะคะ เป็น energy ของ ช่วงนี้นะคะ พลังงานของจิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณนะคะของเขาอาจจะตื่นรู้อะไรบางอย่าง ที่อยากสื่อสารนะคะสื่อสารเชื่อมโยงกับคุณในรูปแบบของการกระทำการ action ของความเป็นจริงนะคะ Knight of Wands พลังงานราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คนคนนี้จะ action นะคะ อาจจะเป็นคนที่พูดเก่งแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆก็ได้หรือเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวตนของตนเองนะคะเมื่อก่อนเขาอาจจะ ไม่มั่นใจในตนเองที่จะติดต่อสื่อสารถึงคุณ นะเขาเก็บความรู้สึกนะคะจิตวิญญาณของเขาเนี่ยเมื่อก่อนเขาไม่เคย action แล้วก็ยังไม่ตื่นรู้นะยังไม่ได้ไตร่ตรองอะไรบางสิ่งบางอย่างนะตอนนี้เขาอะไม่อยากเก็บความรู้สึกที่เขาชอบคุณและรักคุณนะคะคุณเดินหันหลังมาแล้วนะคะที่ไม่ได้บอกไม่ได้ปรับความเข้าใจคุณเป็นคนที่ตัดสินใจเอง ถ้าคนที่คุณบล็อกเขานะคะคนที่ชมคลิปนี้ถ้าคุณบล็อกเขานะคะถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาจะส่งข้อความมาไหมหรือส่งไหมนะคะบางทีเขาอาจจะส่งข้อความแล้วแต่เราบล็อกเขาเราก็ไม่รู้เราก็ไม่เห็นใช่ไหมคะถ้าเราไปปลดบล็อกทีหลังถ้าเขาส่งมาก่อนแล้วเราก็จะไม่เห็นข้อความนั้นนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเขาเคยบล็อกเราเขาอะอยากจะปลดบล็อก มันเหมือนมันมีสายสัญญาณอะไรบางอย่างที่เป็นตัวกระตุ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณตื่นรู้แล้วก็ได้นะคะ คนนี้เขาอะไม่อยากจะปิดบังซ่อนเร้นหรือความรู้สึกนะคะ ที่เขาอะไม่เคยบอกคุณ คนนี้อาจจะเป็นคนที่แอบชอบคุณแอบรักคุณนะคะ เขาจะโทรหาคุณรวบรวมความกล้าหาญแล้วแหละนะว่านะความรู้สึกในใจที่เขาอะนะชอบคุณรักคุณไม่อยากให้คุณอยู่ห่างไกลหรือไม่อยากให้คุณเดินหันหลังจากเขาที่คุณนะคะไม่อยู่ตรงนี้นะไม่อยู่ใกล้เขานะคิดวุ่นวายคิดแต่เรื่องคุณเมื่อคุณเดินจากไปหรือเมื่อห่างไปนะคะ เขารู้สึกว่าเขาสับสนลังเลอะนะเขาไม่แน่ใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาทำให้คุณตัดสินใจไม่ไปต่อในความสัมพันธ์เขากำลังอยากจะหาคำตอบอะเหมือนจะขอเคลียร์ถึงตัดสินใจคนเดียวที่จะจบไปในความสัมพันธ์ทำไมถึงไม่คุยไม่พูดหรือไม่บอกหรือไม่ถามเขาที่คุยกันคุยหรือดูกันอยู่เนี่ยนะคะเพราะคุณตัดสินใจออกมาโดยที่เขาอาจจะไม่รู้เขาอาจจะงงก็ได้ในตอนแรกนะคะช่วงนี้เขาอาจจะรู้ว่าสงสัยคุณ ไม่สนใจเขาแล้วไม่เอาเขาหรือมีคนอื่นมายานที่เหมือนว่านกรู้ที่เราอ่ะจะไปนะตอนแรกเขาเหมือนไม่สนใจเวลาที่เราจะไปเขาอ่ะก็จะมีโทรหาเราเพื่อจะยื้อไม่ให้เราไปนะคะเป็นคุณสองคนมีพลังงานที่เชื่อมโยงถึงกันเขาอ่ะไม่อยากให้คุณหายไปจากชีวิตหรือออกไปจากชีวิตเขาอะไรแบบนี้นะคะ Tower เนี่ยเขาก็เลยคิดว่าไอ้ความวุ่นวายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแล้วทำให้คุณต้องเดินจากไปหรือเขาอาจจะไม่ได้พูดความรู้สึกในใจว่าเขาแคร์คุณมากกว่าอะไรอย่างนี้หรือเขารักคุณนะอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้คุณไปอยากให้คุณเข้าใจนะเขาก็พยายามเหมือนว่าเขาจัดการหรือเคลียร์ปัญหาต่างๆนะคะแต่ตอนนี้เขาอยากจะพูดคุยกับคุณแบบโทรคุยแบบเป็นกิจจลักษณะนะคะหรือส่งข้อความนะ แต่ถ้าเขานะคะเป็นคนที่ตัดสินใจบล็อกคุณเอง นะคะขึ้นอยู่กับตัวคุณกับคนของคุณว่าเขาจะปลดบล็อกและโทรหาคุณหรือส่งข้อความไหมเพราะมันเป็นพลังงานภาพรวมสุดถ้าคุณบล็อกเขาถ้าคุณคิดว่าคนนี้คุณรอคอยหรืออยากติดต่อสื่อสารหรือไม่ได้มีการบล็อกแต่แค่เราไม่อยากพยายามบางคนเนี่ยอาจจะเดินทางมาหาคุณก็ได้หรือบางคนถ้าอยู่ไกลมากๆเขาอาจจะส่งข้อความหรือโทรหาคุณ เขาจะพยายามในความสัมพันธ์ความกล้าหาญเขาอะนะรวบรวมความกล้าหาญคือเขาอะอยากจะเป็นคนที่ทำไมคะอยากจะเป็นคนที่ควบคุม control ในความสัมพันธ์นี้เองเขาจะต้องตัดสินใจเองว่าจะจบหรือไม่จบกับคุณให้คุณเป็นคนตัดสินใจคนเดียว อันนี้นะคะวันนี้สิ่งที่ไพ่บอกแล้วก็อุปสรรคปัญหาที่มันเหมือนวุ่นวายเนี่ย ทำให้คุณต้องเดินจากไปไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ซุบซิบที่ gossip ที่ไม่สนับสนุนนะหรือ เขาเรียกว่าไม่สนับสนุนมีบุคคลอื่นที่มากกว่าในความสัมพันธ์เนี่ยนะที่แบบว่า อาจจะชอบคุณอยู่หรืออาจจะชอบเขาอยู่อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรื่องนี้นะคะมันวุ่นวายและทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายและเขาเหมือนดูจะไม่ชัดเจนกับคุณหรือไม่ยอมบอกความรู้สึกภายในใจว่าคุณเป็นคนสำคัญของเขาไม่ใช่คนอื่นอะไรอย่างงี้นะคะแต่ตอนนี้ เหมือนเขาอะนะไม่สนใจว่าใครอะจะมองเขาอย่างไรหรือจะมองคุณอย่างไรไม่สนใจว่านะแต่เขาสนใจแค่ว่าไม่อยากให้คุณหายไปจากเขาหรือเดินจากเขาไปนะคะ การรอคอยที่เขาไม่ทำงานในความสัมพันธ์หรือรอเวลาสุดการที่เขาจะต้องทำงานช้าในความสัมพันธ์แล้วสิ่งที่เขาคิดนะคะ แสดงว่านะตอนนี้หมอว่าจะมีใครบางคนที่นะมีโอกาสที่ได้กลับมาถ้าคนคนนี้เขารู้สึกอย่างไรถึงคุณถ้าเขารู้สึกว่ารักคุณอยากเอาคุณเป็นคนนั้นนะเป็นคนในครอบครัวนะคะ10เหรียญเพราะคุณเป็นคนนั้นที่สามารถเติมเต็มความรู้สึกนะคะทำให้เขาอะมี passion มีไฟเมื่อรู้จักคุณเนี่ยนะคนนี้มีแรงกายแรงใจตัวตนนะคะสร้างฐานะตัวเองนะคะเพื่อให้เป็นคนที่แบบว่านะรองรับที่ในอนาคตเนี่ยเขาจะมีความรักหรือมีแฟนนะน่าจะมีพร้อมแหละมันเวลาที่รอคอยนั้นอะนะคะ เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณก็ได้ว่าเขาอยากจะทำสิ่งนี้เพื่อคุณอะไรอย่างนี้แต่คุณอาจจะไม่รู้ไม่ทราบก็เป็นไปได้นะคะเขาอาจจะไม่ได้บอกเพราะหมดเวลาที่เขาอ่ะจะปกปิดซ่อนเร้นความรู้สึกแหละนะคะเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันจะไม่ทันการเบื้องบนก็ได้ที่มาบอกเขานะมันเป็นพลังงานของความรักที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อนๆมันจะมีสายสัญญาณอะไรที่บอกว่าคนนี้จะไม่อยู่นะจะมีคนใหม่เข้ามาเอาคุณไปแล้วนะถ้าเขาอ่ะไม่ทำงานอะไรบางอย่างมันจะไม่ทันนะคะคุณจะสังเกตได้ถ้าคุณมีพลังงานกับคนนี้ที่เป็นความรักแบบความรักศักดิ์สิทธิ์ความรักที่จะต้องเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน 2-3 วันนี้หมออัปเดตพลังงานว่าคุณตื่นรู้แล้วพลังงานเขาก็กำลังรอเวลาตื่นรู้นะพอเขาตื่นรู้เสร็จเนี่ยเขาก็จะมีความกล้าหาญเห็นไหมคะเขาก็จะประมวลผลเลยว่าโอเคตอนนี้ สิ่งต่างๆที่รอคอยที่อย่างยาวนานมาเนี่ยหรือว่าอนาคตไกลๆอ่ะนะที่เขาคิดไว้หรือว่ารออีกนิดอีกนิดอะไรอย่างเงี้ยที่เขาขยับเวลาออกไปเรื่อยๆที่จะทำงานในความสัมพันธ์นะตอนนี้มันจบมันสิ้นสุดแล้วเขาไม่ได้รอคอยสิ่งนั้นแล้วเขาคิดว่าถ้าในอนาคตนะเขามีเงินเยอะมากมายมีที่ดินสร้างบ้านปลูกบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าจะไว้อยู่บั้นปลายในชีวิตกับคุณสิ่งที่เขาคิดไว้สิ่งที่เขาอนาคตถ้าเกิดว่านะระยะไกลเนี่ยถ้าเขามีตรงนั้นแล้วแต่ถ้าในนี้นะในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีคุณอยู่มันก็เป็น energy ที่พังทลายนะคะมันก็ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีค่านี่หว่าแล้วเราจะมีไปเพื่ออะไรจะมีทำไมนะคะก็อยู่แบบปกติก็ดีแล้วไม่ต้องพยายามมากไม่ต้องทำงานหาเงินเยอะต้องเขาคิดเป็นขั้นตอนกระบวนการไว้แล้ว การวางแผนเป็นแบบผู้ใหญ่นะคะเพื่อนๆจบสิ้นที่จะต้องปกปิดหรืออุปสรรคปัญหาที่มันแบบหาทางออกไม่เจอนู่นนี่นั่นเป็นเพราะเขาคิดเยอะคิดมากหรือเฮ้ยรอก่อนรอก่อนหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ณตอนนี้นะคนนี้รอคอยที่จะโทรหรือรอคอยที่จะเจอคุณนะคะ5ถ้วยเนี่ยมันรู้สึก เหงาอะเวลาที่คุณไม่อยู่หรือไม่ได้เจอคุณไม่ได้ใกล้ชิดคุณอะพลังงาน energy ที่เป็นความสุขของเขามันหายไปนะคะเพื่อนๆตอนนี้เขานะคะรู้สึกแล้วว่าคุณเป็นคนนั้นแต่เขาก็ทำงานรอคอยก่อนให้ประสบความสำเร็จ ช้าๆจะได้พาเล่มงามนะใจเย็นๆอะไรเงี้ยค่อยๆดูไปนะอนาคตอีกยาวไกลนะเขาก็เลยยังไม่รีบที่จะข้าม step ไงคะขอคุณเป็นแฟนหรือจริงจังในความสัมพันธ์อย่างนี้ commitment แต่จริงๆอ่ะเขาคิดวางแผนที่ทำอย่างอื่นที่เป็นรูปธรรมก่อนแล้วก่อนที่จะมาคบหรือ มาจริงจังกับคุณเพราะถ้าสมมุติว่าคนนี้ได้พูดหรืออะไรบางอย่างรู้สึกว่าเธออ่ะเป็นความรักที่อบอุ่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่จิตใจดีอบอุ่นอ่อนโยนดูแลฉันได้อ่ะเห็นไหมคะเขารู้สึกว่าที่เขารอคอยมาตลอดชีวิตว่าจะเจอรักที่ดีเนี่ยคนรักของคุณอันนี้นะคะวันนี้ energy ดีมากๆเลยนะ เอาราคาประมาณนี้นะให้น้อมรับพลังงานเลยนะเพื่อนๆนะคะวันนี้เป็น energy ของ10กับ10ด้วยนะก่อนที่หมอจะทำคลิปนี้นะเห็นเลขที่หน้าปัดนาฬิกานะคะ1010นะ และวันนี้นะพลังงานไพ่คุณเห็นไหม10กับ10เนี่ยเห็นไหมคะจริงด้วยตรงออกมาเหมือน soul family อ่ะที่มัน connect กันนะเมื่อเราตื่นรู้ทำงานทางจิตวิญญาณสำเร็จเขาก็จะค่อยๆทำงานจิตวิญญาณสำเร็จนะคะหมอไม่ได้บอกว่าวันนี้นะคะจะติดต่อเลยไหมหรืออะไรเราต้องให้เวลาด้วยพลังงานของเขานะคะเพราะส่วนใหญ่ไพ่มันสามารถเปิดออกได้เลยแต่เวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับคนของคุณแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆนะส่วนใครที่คิดว่า energy นี้พลังงานนี้มาสะท้อนไปถึงใจคุณแล้ว อยากเอาจริงๆว่านะคะเพราะเวลาเราดูดวงภาพรวมเนี่ยคิดว่าเฮ้ยพลังงานนี้มันสอดคล้องตั้งแต่เรื่องที่เล่าเนี่ยมันสะท้อนถึงใจฉันน่ะมันจี๊ดใจเราเลยว่าเฮ้ยถ้าคุณสนใจแอดไลน์ ID นะเพราะว่าโปร599เนี่ยนะยังเหลืออยู่แต่ถ้าหมดแล้วหมอจะขึ้น990บาท30นาทีนะคะถ้าคุณจะถามว่าคนนี้เขากลับมาไหมเพราะหมอจะดูให้ภายใน 1-6 เดือนถูกไหมคะถ้าไพ่บอก confirm ว่ามาแน่นอนเป็นคู่เงี้ยหมอก็จะบอกเลยในนั้นนะคะเพื่อนๆก็ add ไลน์ ID มาขอคนที่พร้อมโอนนะคะไม่ได้มีอะไร fix ที่เป็นเจ้านายที่คอยคุมเราอะเราว่างตลอดหมอจะหาเวลาที่ตรงกันกับหมอแล้วก็ให้คิวคุณได้เร็วนะคะแต่ถ้าคุณ fix เวลาว่าเอ้ยฉันดูวันนี้ไม่ได้หมอฉันจะดูพรุ่งนี้หรือวันอาทิตย์ก็ได้เราก็โอนยอดแล้วก็ล็อกไว้ก่อนโอนวันนี้เลยเราได้โปรโมชั่นนี้ถูกไหมคะวันไหนก็ได้ที่คุณกำหนดบางคนก็จองไว้เป็นเดือนถ้าเขายังไม่ว่างมันก็โอเคมันก็ได้ถูกราคาน่าจะประมาณนี้นะขอให้มีความสุขนะคะเพื่อนๆคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ